สวัสดี FC นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาอยากจะได้แบ่งปันแนวทางโชคลาภนะคะจากเจ๊ตังนะคะ จากไหนางพญานะคะท่านผู้ชมแล้วก็ของปู่องค์ดำนะคะที่เจ๊ตังได้ขอพรเป็นแนวทางโชคลาภนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่เข้ามานะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอให้ FC ใช้สติเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ตัวเลขนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขของนางพญานะคะ งวดที่ผ่านมาได้547 745นะคะ ตัดเล่นนะคะ ตัวเลขก็เข้าไป57นะคะสามตัวมันเท่าไหร่นะ3 3 3 5 7 9เนาะ3 3 3 5 7 9นะคะสำหรับตัวเลขเนาะแล้วมันเข้าเลขล่างนะคะ57ตรงๆเนาะอันนี้ก็เข้า57นะคะ ถ้าตัดเล่นก็จะเข้า57ส่วนของไหนางพญาก็คือ57ถ้าเป็นของปู่องค์ดำนะคะปู่องค์ดำก็ให้576นะคะถ้ากลับหัวเลข6ขึ้นนะก็จะเป็นเลข9นะคะ ก็สำหรับคนที่กลับเท่านั้นนะคะ ถึงจะแตก3ตัวเนาะใครไม่กลับก็ไม่ได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้เสี่ยงโชคเป็น2ตัวนะคะ ก็ดีใจกับคนที่แตก3ตัวแล้วก็คนที่โชคดีนะคะ ทั้งบนและล่างเนาะสำหรับปู่องค์ดำที่ให้มานะคะของน้องแอลนะคะ น้องแอลให้370แล้วก็705นะคะ ของน้องแอลก็เข้านะคะท่านผู้ชมถ้าตัดเล่นถ้านะต้องบอกว่าถ้านะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะเอา3ตัวแต่ก็อาจจะไม่ได้จับคู่นะคะ ถ้าจับคู่2ตัวก็อาจจะมีโชคนะคะงวดที่แล้วน้องแอลให้598เนาะมันเข้า98ใช่ไหมทีนี้ตอนแรกแกให้หางเดียว แต่เมื่อวานก่อนน่ะแกให้5แกให้2หางนะคะ มันก็จะหลายคู่หลายหางนะคะ ก็ไม่รู้ว่า FC ได้ดูหรือเปล่านะคะ ถ้าใครได้ดูก็คอมเมนต์มาให้หน่อยนะคะว่าได้ดูไหมนะคะ ได้ชอบตัวเลขหรือเปล่านะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะ เผื่อใครที่เป็น FC จริงๆ ใครที่เป็น FC จริงๆนะ เจ๊ตังก็คิดว่าคงจะติดตามตัวเลขนะคะ แต่ก็อย่างว่านะคะ บางครั้งเราก็อาจจะเสี่ยงโชคหรือไม่เสี่ยงก็ได้นะคะ มันแล้วแต่ช่วงแต่ดวงแต่ความชอบเนาะนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชอบนะคะ ก็ บางคนก็อาจจะแบบว่า ตามของ ไหนางพญานะคะ อาจจะไม่ถูกมา2งวดแล้วก็อาจจะไม่ได้ตามก็ได้นะคะ เมื่อวานนี้เนาะ นะคะ แต่ถ้าใครตามเมื่อวานนี้ก็จะมีโชคนะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าตัวเลขมัน จะเข้าหรือมันจะหลุดนะคะ แต่ว่า เราก็เพียงแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ก็จะย้ำ FC เสมอนะคะ ที่เราได้ถ่ายคลิปหรือถ่ายวิดีโอ หรือว่าคลิปสั้นคลิปเรียวภาพนิ่ง เราจะย้ำ FC เสมอนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราถ่ายทอดให้ FC ล้วนแต่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ไม่ได้สนับสนุนนะคะ ให้ เล่นการพนันเนาะสำหรับ FC ท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิป ฝากบอก FC ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ดูนะคะ แล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิป ใต้คลิปนี่จะมี เว็บต่างๆนะคะ ที่อยู่ใต้คลิปเนี่ยเยอะมาก ฝาก FC ว่าอย่าเข้าไปกด อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพนะคะ เพราะว่า ทางเพจทางช่องของแอดมินเจ๊ตังคนภูไทหรือว่าเจ๊ตังพารวย ไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นหรือส่วนเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้ตั้งกลุ่มนะคะ ต้องขอแจ้ง FC ณตอนนี้ด้วยนะคะว่าแอดไม่มีไลน์กลุ่มนะคะ แล้วก็ไม่ให้ FC นะคะ สมัครเข้ากลุ่มเสียเงินเสียทองนี่คือไม่มีนะคะ FC เนาะ ถ้าท่านไหนที่อยากจะ ทำบุญด้วยก็ ค่อยทักมานะคะ อันนี้เราจะแบ่งปันให้กับ FC เท่านั้นนะคะ สำหรับตัวเลขเดี๋ยวให้ดูตัวเลขก่อนนะคะ ในงวดที่ ผ่านมานะคะ ย้ำ FC เด้อพี่น้องเป็นแนวทาง แล้วก็ ใต้คลิปวิดีโอนะคะ อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวเลข ในงวดที่แล้วนะคะ ในงวดวันที่6ไม่ใช่สิ ในงวดวันที่9นะคะ ในงวดวันที่9เมษายนนะคะ ตัวเลขที่ไหนางพญาให้นะมัน547ตอนนี้นะคะ เจ๊ตังก็จุดธูปขอได้มาแล้วนะคะ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวดูด้วยกัน ดูด้วยกันเลยจ้า ขยับกล่องแล้วเลยพี่น้อง เดี๋ยวเจ๊ตังขอขยับกล้องก่อนนะคะ มันมีหลายกล้องนะคะ ก็เลยต้องขยับทีละกล้องก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว FC จะ ไม่เห็น มาแล้ว FC มาแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่ากล้องมันมีหลายตัวแล้วทีนี้มันไม่ชัด เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งส่งโลโก้มาใหญ่มันจะบังนะคะ อย่าส่งโลโก้มาใหญ่เด้อพี่น้อง อย่าเพิ่งส่งมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแอดกำลังขยับกล้องอยู่นะคะ เน็ตไม่ได้อ่อนนะจ๊ะ เน็ตมันเน็ตบ้านเด้อ เน็ตไม่ได้อ่อนนะจ๊ะ เน็ตไม่อ่อนจ้า เน็ตแข็งแข็ง มันก็ชัดนะ FC ใครเข้ามานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ตังฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ให้นางพญานะคะ ให้547นะคะ หรือว่า745เข้าแนวทางล่างไปนะคะ57เนาะนะคะ ตัวเลขตรงกัน3ที่เลยนะคะ ก็มีของปู่องค์ดำนะคะ576หรือว่า579ปู่องค์ดำแตก3ตัวเข้าบนล่างนะคะสำหรับไหนางพญานะคะท่านผู้ชมก็ให้57นะคะ ตัดเล่นเข้า57ตรงๆเลยนะคะ ก็สำหรับของน้องเอล5705นะคะ ก็เข้าไป57นะคะ ถ้าตัดเล่นนะคะ ขอถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อยจ้า ตัวเลขตัวแรกนะคะ มันลายไม่น่าจะเกี่ยวกับไอเน็ตนะคะ เพราะว่าที่บ้านนี่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ เจ๊ตังดูมันก็ชัดอยู่นะ FC ไลน์ที่บ้านใครเข้ามาคอมเมนต์ให้หน่อยว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะ เดี๋ยวแอดเช็คเน็ตก่อนเด้อ มันเช็คเน็ตมันก็เดี๋ยวนะ เข้าไปดูก่อน เข้าไปเบิ่งก่อนว่ามันชัดบ่ ภาพไม่ชัดเหรอ มันเป็นไปได้บ่เดี๋ยวเด้อขอเช็คเบิ่งก่อน พยากรณ์อากาศเป็นยังไงบ้างเนาะ เจ๊ตังพารวย เออจริงด้วยว่ะ มันคือเป็นแนวนั้นนะพี่น้อง เออจริงด้วยภาพมันไม่ชัดเดี๋ยวเจ๊ตังลงใหม่เด้อ มันลายภาพไม่ชัด อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเน็ตไอ้นั่นดีกว่า เดี๋ยวลงก่อนแล้วขึ้นใหม่ไหม เนาะเออแปลกแล้วนี่ เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนเนาะแล้วขึ้นใหม่นะ FC นะ สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมก็เป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทางมาฝาก FC นะคะตอนนี้ได้26261พี่น้อง261นะคะ มาใหม่ดู ชัดหรือเปล่าคอมเมนต์ด้วยนะคะ ไหนางพญานะคะสำหรับ วันที่9ได้547 547นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตัวเลขได้มาแล้ววันศุกร์ที่11นะคะเมษายน2568 261 261ค่ะ FC ใครเข้ามาขอให้โชคดีมีโชคลาภขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะตามเรา วันนี้นะคะก็เป็นวันศุกร์ที่11เมษายน2568อย่าลืมตัดด้วยนะคะ2662 2112 6116นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ขอให้ FC เฮงๆ ปังๆรวยๆจ้า สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ